สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ช่องกิกกี้ทุกคนนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามให้กิกกี้ด้วยนะคะ และคลิปนี้ค่ะจะพาทุกคนมาดูกวักมรกตด่างค่ะ ซึ่งเป็นกวักมรกตด่างที่เพื่อนๆหลายๆคนสนใจตามหาแล้วก็อยากจะเอาไปปลูกนะคะ และกรณีเพื่อนๆของเราที่เป็นมือใหม่หัดปลูกนะคะ ก็ต้องเรียนรู้วิธีการดูแลนะคะ ซึ่งวิธีการดูแลที่บ้านกิกกี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรค่ะ และอีกวิธีหนึ่งนะคะที่อยากจะแชร์แบ่งปันเพื่อนๆก็คือการเร่งหน่อเร่งต้นใหม่ให้เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งถ้าเราดูแลด้วยวิธีง่ายๆนะคะ กิกกี้ก็ใช้วิธีการเร่งต้นใหม่ด้วยวิธีการเฉือนต้นเก่านะคะ ประมาณครึ่งต้นนะคะ หลังจากเฉือนเสร็จแล้วเนี่ยไม่ทาปูนแดงนะคะ ทุกคนกิกกี้ก็จะใช้ดินที่อยู่ในกระถางนี่แหละค่ะ กลบบริเวณรอยแผลนะคะ ประมาณสามสัปดาห์ค่ะทุกคนประมาณสามสัปดาห์ไม่เกินหนึ่งเดือนนะคะ เราก็จะเห็นต้นลูกออกมา ซึ่งลักษณะการ ดูแลที่บ้านกิกกี้นะคะ กิกกี้ก็เน้นไม่รดน้ำบ่อยนะคะทุกคน กวักมรกตด่างเนี่ยอย่ารดน้ำบ่อย เพราะว่าจะเกิดปัญหารากเน่าสำหรับคนที่เพิ่งหัดปลูกเนี่ยจะ รู้สึกว่ากวักมรกตที่บ้านตัวเองนะคะไม่สวยงามนะคะ มีอาการเหมือนรากเน่าก็เกิดจากเพื่อนๆเนี่ยขยันเกินเหตุนะคะ ทุกคนก็พยายามอย่ารดบ่อยอย่างที่บ้านกิกกี้นะคะ กิกกี้ก็ใช้วิธีรดประมาณ สองถึงสาม วันรดครั้งหนึ่งค่ะ และนี่ก็คือผลของการ ใช้วิธีการเฉือนนะคะ เราก็จะได้ต้นใหม่แบบนี้ค่ะทุกคน ต้นใหม่แบบนี้นะคะ การเฉือนเนี่ยเราสามารถเฉือนได้ทั้งต้นที่มีกาบใบ และต้นที่ไม่มีกาบใบนะคะ ก็เป็นการกระตุ้นค่ะเป็นการกระตุ้นต้นใหม่ให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ดังนั้นวิธีการนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราจะได้ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอนานนะคะ ทุกคน ไม่ต้องรอหลายปีหลายเดือนนะคะ กว่าจะได้ต้นใหม่ ซึ่งเพื่อนๆนะคะ ก็ใช้วิธีนี้ในการล่อให้มีต้นใหม่เกิดขึ้นนะคะ เพื่อนๆค่อยตัดเอาบริเวณก้าน ไปชำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชำน้ำหรือชำดินนะคะ เพื่อนๆก็สามารถ ใช้วิธีนี้ก่อนนะคะ เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆของเรานะคะ สนใจนะคะ กวักมรกตในช่วงนี้กิกกี้ก็เลยต้องทำคลิปเพื่อที่จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงให้กับเพื่อนๆที่สนใจการปลูกกวักมรกตนะคะ วิธีการนี้สามารถใช้ได้ทั้งกวักมรกตเขียว กวักมรกตดำนะคะ ผลที่ได้ขอบอกเลยค่ะว่าเกินคุ้มกับเวลาที่เรารอคอยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆของเรานะคะ ก่อนหน้านี้ก็สนใจอยากจะได้กวักมรกตที่เป็นลักษณะการแยกออกมาจากต้นแม่ ซึ่งกิกกี้ก็ใช้วิธีการแยกแบบนี้ค่ะทุกคน ดังนั้นนะคะ การดูแลด้วยวัสดุปลูกนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการที่จะ เร่งใบเร่งต้นให้โตเร็วเนี่ยก็ใช้ดินที่เป็นลักษณะดินแกลบขี้ไก่อย่างที่กิกกี้ใช้นะคะ เอามาโรยหน้าดินค่ะทุกคน เอามาโรยหน้าดินก็จะเป็นการเร่งต้นที่เราปลูกเนี่ยให้โตเร็วนะคะทุกคน โตเร็วใบใหญ่แล้วก็ต้นสวยมากๆค่ะ ส่วนดินที่เราใช้ในการผสมปลูกนะคะ กิกกี้ก็ใช้ดินร่วน ดินก้ามปูแล้วก็มะพร้าวนะคะ ซึ่งมะพร้าวเนี่ยก็เป็นชิ้นใหญ่นะคะทุกคน ก็ชิ้นใหญ่ชิ้นกลางได้หมดค่ะ เพราะว่าต้องการให้ดินโปร่ง วัตถุประสงค์ก็คือต้องการให้ดินโปร่งนะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ ไม่มีวัสดุปลูกที่ ที่เราต้องซื้อนะคะ อย่างเช่น แบบใหม่ๆที่เขาใช้กันเนี่ย กิกกี้ก็ไม่ค่อยถนัดนะคะทุกคน ดังนั้นเนี่ยวิธีการดูแลแบบนี้นะคะ ก็เป็นวิธีการดูแลไม่ได้ยุ่งยากค่ะ ปุ๋ยเคมีก็แทบไม่ได้ใส่เลยนะคะทุกคน และอีกเหตุผลหลักๆนะคะ ที่ที่บ้านกิกกี้ไม่ ไม่ไม่ไม่ใช้ปุ๋ยละลายช้าหรือว่าปุ๋ยที่เป็นเม็ดนะคะ ก็เนื่องจากว่าที่บ้านเนี่ยส่วนใหญ่จะปลูก ไม้มงคลซะส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งไม้มงคลเนี่ยเราจะไม่ใช้ ปุ๋ยเคมีโดยเฉพาะไม้แหย่ๆเนี่ยหลีกเลี่ยงมากๆนะคะ เพราะว่าการใช้ปุ๋ยเคมีก็จะทำให้ ต้นไม้ของเรานะคะ ไม่มีความขลังค่ะ เราต้องการปลูกไม้มงคลเพื่อที่จะเสี่ยงโชคแล้วก็ปลูกเพื่อที่จะทำนายดวงชะตาของผู้ปลูกด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยที่บ้านก็ค่อนข้างที่จะ เลือก ที่จะหลีกเลี่ยงไม่ใช้ดินหรือว่าเป็นปุ๋ยเคมีที่เร่งให้โตเร็วหรือว่าใช้ ปุ๋ยเคมีเพื่อที่จะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ ได้รับผลกระทบนะคะ ซึ่งกิกกี้ก็ดูแลต้นไม้ทุกต้นเนี่ยด้วยวิธีง่ายๆนะคะ ก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องเอ่อการเร่งแบบวิธีที่เป็นสารเคมีนะคะ ส่วนใหญ่เร่งเนี่ยที่เป็นกวักมรกตเนี่ยก็ใช้ ดินแกบขี้ไก่นะคะ เป็นดินแกบที่กิกกี้ซื้อมาจากคุณยายในหมู่บ้านที่เขาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนี่ยค่ะ ซึ่งอยู่ข้างๆกับบ้านกิกกี้เนี่ยแหละนะคะทุกคน ดังนั้นนะคะ ปุ๋ยที่เป็นลักษณะปุ๋ยธรรมชาตินะคะ ก็เป็นปุ๋ยที่คนเฒ่าคนแก่เนี่ยใช้ปลูกผัก เอ่อ ใช้ในการปลูกผักบำรุงต้นไม้นะคะ ก็ทำให้เจริญเติบโตดีมากๆค่ะ ดังนั้นวิธีการดูแลที่บ้านของกิกกี้นะคะ การแชร์ประสบการณ์บางอย่างก็อาจจะไม่ทันสมัย อาจจะยังเป็นวิธีเก่าๆ วิธีโบราณนะคะ เพื่อนๆก็ เอ่อเลือกดูแล้วกันนะคะ เพราะว่าอีกปัจจัยหนึ่งก็คือปัจจัยเรื่องทุนทรัพย์ในการซื้อวัสดุปลูก กิกกี้ก็ไม่มีงบประมาณในส่วนนั้นที่ต้องซื้อวัสดุปลูกที่เป็นวัสดุปลูกที่ทันสมัยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ใช้ในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วในบ้านของเราในชุมชนของเรานะคะ ก็มาประยุกต์ใช้ค่ะทุกคน ซึ่งผลที่ได้จากการใช้ดินแกลบขี้ไก่นะคะ ทุกคนก็ได้ผลดีมากๆค่ะ และนี่ก็คือการแยกขยาย ด้วยวิธีการเอ่อเร่งต้นใหม่นะคะ ให้มีต้นใหม่เกิดขึ้นแบบนี้นะคะ กิกกี้ก็ใช้วิธีการเฉือนบริเวณโคนต้น แล้วก็ใช้ดินแกลบหรือว่าดินที่อยู่หน้าหน้าหน้าดินหน้ากระถางนี่นะคะ กลบบริเวณรอยแผลที่เราเอ่อ ทำการเฉือนนะคะ ซึ่งเราจะไม่ทาปูนแดงนะคะ ไม่ทาปูนแดงแล้วเราก็ปลูกแบบธรรมชาติที่สุดค่ะ ซึ่งกวักมรกตนี่ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายที่สุดเลยนะคะทุกคน ในบรรดาต้นไม้ทุกต้นที่กิกกี้ปลูกเนี่ย กิกกี้ขอ confirm เลยค่ะว่า กวักมรกตปลูกง่ายมากนะคะ ดูแลง่ายปลูกง่ายไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ชอบกวักมรกตนะคะ แล้วก็ไม่ชอบรดน้ำ เอ่อ ไม่มีเวลาในการรดน้ำบ่อยนะคะ กวักมรกตก็ตอบโจทย์ให้กับเพื่อนๆได้ค่ะ และนี่ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์เล็กๆนะคะ ของกิกกี้ที่ ปลูกกวักมรกตแล้วก็แบ่งปันกวักมรกตให้กับเพื่อนๆที่สนใจตามหาแล้วก็อยากจะเอาไปทดลองปลูกนะคะ ก็หวังอย่างยิ่งว่าทุกคนจะมีความสุขที่ได้ปลูกกวักมรกตแล้วก็เห็นการเจริญเติบโตนะคะ ก็จะทำให้เรามีความสุขทุกครั้งค่ะ และนี่ก็เป็นอีกเรื่องราวนะคะที่มาแบ่งปันสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นมือใหม่หัดปลูกกวักมรกตก็อยากจะเห็นการเจริญเติบโตนะคะ วันนี้ต้องลาทุกคนแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ